สวัสดีค่ะชาวโซเชียล วันนี้นะคะ Kunlaphak มีเรียกว่าอะไรดี วิทยาทานธรรมทาน มาแบ่งปันกับชาวโซเชียลนะคะ <laughs> Kunlaphak เคยพูดไว้หลายรอบแล้ว แล้วจริงๆอันนี้ก็มาจากพระไตรปิฎกนะคะ ก็ต้องมีความอ้างอิงนิดนึง <laughs> นะคะ พระพุทธองค์สอนว่าประโยชน์เป็นเรื่องของประโยชน์ ดวงดาวจะทำอะไรได้ นะคะ ราวกับว่า ได้ Kunlaphak ตีความ ราวกับว่าสิ่งที่อยู่ในมือของเราทุกคนที่นี่เดี๋ยวนี้นะคะ สามารถทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งได้ นะคะ อย่างเช่นสมมติเรื่องแอป จี้หรือไม่จี้มาที่ศีรษะของใครสักคนหนึ่ง มันอยู่ที่มือของแต่ละคนนะคะ ที่นี่เดี๋ยวนี้นะคะ ใครสักคนหนึ่งเลือกได้ว่าจะจี้หรือไม่จี้แอปใส่ศีรษะใครสักคนหนึ่ง ถ้าโดนไซโคแล้วเบลอนะคะ โดยทีมงานจิตพนัสเนี่ยนะคะ อันนี้ขอใช้สิทธิชมโดยสุจริตนะคะ ก็จะไม่สามารถแยกแยะผิดชอบชั่วดีได้ อันนี้ก็เป็นธรรมดาอยู่เอง นะคะอันนี้ก็ทรงหนึ่ง นะคะ แล้วก็ ชาวโซเชียลคะอีกประเด็นหนึ่งนะคะ เรื่องเกี่ยวกับที่นี่เดี๋ยวนี้เนี่ยก็คือชาวโซเชียลอาจจะเคยได้ยิน พอดีได้รับ topic เรื่องนี้มาพักใหญ่แล้วล่ะ แต่แบบเอ๊ะพูดไม่พูดดี พูดออกไปแล้วก็ไม่แน่ใจว่าแต่ละคนจะคิดได้กันหรือเปล่า ใครที่รู้อยู่แล้วว่าอย่างเช่น Kunlaphak เป็นฝ่ายถูกอย่างเงี้ย ไม่เคยไปก่อปัญหาสร้างความเดือดร้อนให้ใครก่อนเลยอย่างเงี้ย อันนี้บางคนก็ดูออกแล้ว แล้วเขาก็ไม่มาทำอะไรไม่ดี นะคะ ก็อาจจะเป็นพยานของการไม่ไปเบียดเบียนใครก่อนเลยนะคะ ของ Kunlaphak เป็นต้น นะคะ ทีนี้เรื่องหนึ่ง จริงๆชาวโซเชียลหลายคนอาจจะเคยได้ยินมาละ เรื่องเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว เอ๊ะ ดอกไม้มันจะไปเกี่ยวข้องกับดวงดาวได้ยังไง เดี๋ยว Kunlaphak จะลองพยายามอธิบายดู ว่า เอ๊ะ มันไปเกี่ยวข้องกับดวงดาวจริงๆหรอ สมมตินะคะ เราเด็ดดอกไม้ มาดอกหนึ่ง ซึ่งจริงๆกำลังจะในอีกหนึ่งสัปดาห์เนี่ยนะคะ ก็จะมีเมล็ดแก่ <laughs> มีเมล็ดแก่ แล้วก็สามารถทำให้เกิดดอกไม้ชนิดเนี้ย นะคะ ได้อีกอย่างน้อยๆ20 ต้น นะคะ เราเด็ดดอกไม้อันนี้มา แล้วเราก็ขยำขยำทิ้ง <laughs> เอามาดมๆสักพักหนึ่ง แล้วเราก็ขยำทิ้ง นะคะ แล้วก็โยนๆไว้ริมทาง มันก็จะกลายเป็นซากพืช <laughs> นะคะ แล้วในที่สุดก็กลายเป็นฮิวมัส นิดๆหน่อยๆ ให้กับต้นวัชพืชโซนที่เราทิ้งลงไป <laughs> นะคะอันนี้คือเท่ากับว่าอนาคต แตกออกเป็น2เวอร์ชัน เวอร์ชันหนึ่งเนี่ยคือมีดอกไม้นี่พูดเป็นภาษาไทยก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยพูดเป็นภาษาอังกฤษมีดอกไม้เพิ่มถ้าเราไม่เด็ดในวันนี้ นะคะในอีก1สัปดาห์เราจะมีเมล็ดที่จะทำให้ในอีก2เดือนถัดไปเราได้ดอกไม้และต้นไม้เพิ่มอีก20ต้น และเนื่องจากมันเป็นเมล็ดที่คุณภาพสูงนะคะเพิ่งแบบว่าเมล็ดเพิ่งแก่มาใหม่ๆอย่างเงี้ยอัตราการงอกสูงอาจจะ เมล็ดทิ้งออกมาประมาณ40เมล็ดงอกได้สัก20อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็อาจจะแล้วแต่ชนิดแต่โดยปกติเนี่ยเมล็ดที่มันยังมีความใหม่มันอัตราการงอกมันก็จะสูง germination ใช่ไหมคะถ้าจำไม่ผิดภาษาอังกฤษคือ germination rate ก็จะสูงดอกไม้เพิ่ม20ต้นแปลว่าจะต้องมีใบไม้เนี่ย มีใบไม้ตลอดกระบวนการเนี่ย at least ตีว่าต้นหนึ่งเนี่ยกว่าจะถึงจุดออกดอก ต้นละ สี่เขาเรียกอะไรดีคะต้นละ20ใบ <laughs> มีใบไม้20ใบต่อต้นนะคะเพราะนั้นตรงนี้จะแสดงว่า ในอนาคตเวอร์ชันแรกจะมีใบไม้ทั้งหมด400ใบ และได้ดอกไม้เนี่ยนะคะอย่างน้อยๆ20ดอก <laughs> นี่คืออนาคตเวอร์ชันแรก นะคะถ้าเราไม่เด็ดแล้วเราเอาเมล็ดตรงนี้มาปลูกก็จะได้แบบนี้เป็นอนาคตเวอร์ชันแรกอนาคตเวอร์ชันที่2ก็คือเราเด็ดมาแล้วดมๆนิดนึงไม่ได้หอมอะไรก็ขยำขยำทิ้งแล้วก็ทิ้งเอาไว้นะคะสักพักก็อาจจะมีหอยทากมากิน <laughs> นะคะหอยทากมากินแล้วมันก็เป็นซากพืชออกมากับอุจจาระนะคะกับมูลของหอยทากแล้วก็เป็นปุ๋ย วัชพืชนิดๆหน่อยๆเพราะฉะนั้นตรงนี้ออกซิเจนที่เพิ่มขึ้น อาจจะหมายถึงการที่ว่า นะคะ มีคาร์บอนไดออกไซด์ลดลงนิดนึงทำให้ในอนาคตเวอร์ชันแรกเนี่ย ในอีก3เดือนข้างหน้า พายุที่เกิดซัดเข้ามาในประเทศไทย จากแทนที่จะเป็นระดับความแรงระดับ4ก็เป็นแค่ความแรงระดับ3เพราะฉะนั้นอนาคตของชีวิตพ่อแม่พี่น้องประชาชนตรงนี้ก็จะเปลี่ยนระหว่างความแรงระดับ4กับความแรงระดับ3นะคะนี่คืออนาคตเวอร์ชันแรก พอการที่ว่าเรามีออกซิเจนเพิ่มขึ้นทำให้พายุเนี่ยนะคะ เพราะว่าพายุเนี่ยถ้าจำไม่ผิดต้องอาศัยความแตกต่างของอุณหภูมินะคะ ความแตกต่างของอุณหภูมิระดับล่างระดับบนถ้าจำไม่ผิดนะครับเคยไปอ่านจากที่ไหนไม่รู้นะคะตรงนี้Kunlaphakเป็นครูสอนภาษาอังกฤษนะคะแต่ตรงนี้พยายามจะอธิบายหลักการเรื่องเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวนะคะซึ่งเคยได้ยินทุกท่านน่าจะเคยได้ยินกันมานานละ เพราะฉะนั้นความพายุเลยกลายเป็นแค่ระดับ3นะคะประชาชนก็ไม่ได้เดือดร้อนสักเท่าไหร่ นะคะ ก็เลยมีเวลานะคะทำมาหากินประกอบอาชีพสุจริตวนไป แล้วหนึ่งในบรรดาคนที่ได้ประกอบอาชีพทำมาหากินสุจริตวนไปแล้วได้ผลผลิตออกมาชิ้นหนึ่ง นะคะ ก็อาจจะเป็นงานวิจัย งานตีพิมพ์คุณภาพสูงที่ไม่ได้เกิดจากการไปขโมยทรัพย์สินทางปัญญาของใคร ไม่ได้เกิดจากการขโมยงานแล้วก็ไม่ยอมอ้างอิงอะไรเงี้ยนะคะเป็นงานที่แบบว่ามาจากกำลังมันสมองของมนุษย์จริงๆสดใหม่นะคะเป็นสิ่งที่มี contribution สู่วงการวิชาการ งานนั้นอาจจะหมายถึง การที่ว่ามีเทคโนโลยีบางอย่าง ที่พอดีทาง NASA มาเห็นงานวิจัยชิ้นนี้นะคะงานตีพิมพ์แล้วก็เลยเอาไปพัฒนาเป็น นะคะ เป็นอุปกรณ์ช่วยลงจอดนะคะดาวดวงหนึ่ง ในอนาคต อันไกล ถัดไปอีกประมาณ10 ปีข้างหน้านะคะ นะคะทุกอย่างมันต้องใช้เวลาแต่อันนี้คืออนาคตเวอร์ชันแรกนะคะนี่คือ นะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวนะคะอันนี้เราไม่เด็ดได้อนาคตเวอร์ชันแรก แล้วทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น นะคะตอบโจทย์ <laughs> นะคะทำให้มนุษยชาติมีความก้าวหน้าในอนาคตภายภาคหน้า อนาคตเวอร์ชั่น ที่2ที่พูดเอาไว้คือเด็ดทิ้งแล้วก็ไม่ได้มีออกซิเจนอะไรปรากฏพอตอนที่เกิดพายุได้พายุรุนแรงระดับ4ประชาชนเดือดร้อนจำนวนมากและหนึ่งในประชาชนที่เดือดร้อนเยอะคือนักวิทยาศาสตร์ท่านนั้นที่กำลังพยายามคิดแล้วเขียนงานตีพิมพ์ปรากฏไฟโดนน้ำท่วมหายหมด หายหมดค่ะกลายเป็นว่า จำเนียนการผ่านมาอีก10 ปีข้างหน้า นะคะ ก็ไม่ได้เกิดมีเทคโนโลยีดังกล่าวที่ทำให้สามารถมีอุปกรณ์ลงจอดในดวงดาว นะคะแห่งหนึ่งอันไกลโพ้น <laughs> ถัดมาในอีก10 ปีนั้นได้นะคะอนาคตแตกเป็น2เวอร์ชันเพราะที่นี่เดี๋ยวนี้ เราเลือกตัดสินใจทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด หรือว่าไม่ได้ เลือกตัดสินใจทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะคะอย่างบางคนเราแบบวินาทีไหนวินาทีนั้นกดยิงเลยกดยิงเลยอุ้ยปากจัดกดยิงเลยแต่ไม่ได้คิดว่าเขาเป็นคนโดนกระทำเขาถูกกระทำมา9 ปีกว่าลากยาวมีแอปเกาะสมองเกาะหัวเนี่ย19 ปีกว่า19 เดือนกว่าเข้าไปแล้วทุกวันทุกคืนแม้กระทั่งเด็กข้างบ้านวงเล็บเปิดไม่พูดชื่อวงเล็บปิดเนี่ยนะคะก็ยังกวนเนื้อสมอง5 เดือนกว่าติดแบบไม่รู้สึกรู้สาไม่ได้มองถึงความเป็นมนุษย์ที่จะต้องทำงานทำมาหากินประกอบอาชีพสุจริตนะคะเป็นแสงไฟทางปัญญาให้นักศึกษาจำนวนหนึ่งได้ นะคะ นะคะ ตรงนี้ก็เป็นอนาคต2เวอร์ชันที่เกิดจากดอกไม้ ดวงหนึ่งดอกไม้ดอกหนึ่งนะคะที่สุดท้ายมีผลกระทบถึงดวงดาวนะคะว่าทำให้เกิดการบุกเบิกทางเทคโนโลยีหรือไม่เกิดการบุกเบิกทางเทคโนโลยีลักษณะดังกล่าว นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนบนโลก 6,000 กว่าล้านคน นะคะ ทุกวันทุกวินาทีที่เดินไปแต่ละท่านเลือกได้ที่นี่เดี๋ยวนี้จะเลือกทำสิ่งใดนะคะระหว่างกอไก่ คุกคามนะคะหัวและสมองคนนู้นคนนี้คนที่ไม่เคยไปก่อปัญหาสร้างความเดือดร้อนให้ใครก่อนเลยนะคะมีพยานรับรู้เยอะแยะเห็นจากหน้าจอสมาร์ทโฟนอ้างอิงก็ได้เป็น digital content ก็ดีนะคะเอาไปอ้างอิงนามปีก็ไม่เห็นแปลกนะคะให้ CR เครดิตทาง Facebook ไม่เห็นเป็นไรก็เรื่องปกตินะคะหรือ นะคะจะคุกคามคนนู้นคนนี้ต่อทั้งนั้นที่เขาไม่เคยไป ก่อบาปสร้างเวรสร้างปัญหาให้ใครก่อนเลยนะคะอนาคตของ 6,000 กว่าล้านคนแต่ละคนทุกวินาทีนะคะให้กุลภักษ์พูดแบบว่าเก๋ๆนิดนึงก็คืออนาคตนะคะมีความน่าจะเป็นในระดับอนันต์ <laughs> ในระดับอนันต์เลยนะคะเพราะเราไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะเวลามีคนเกี่ยวข้องเยอะๆนะคะหลายพันล้านคนแต่ละวินาทีแต่ละคนจะตัดสินใจทำหรือไม่ทำอะไร นะคะค่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะพอเป็นประโยชน์แก่ชาวโซเชียลนะคะถึง2หลักการอันนึงมาจากพระไตรปิฎก ประโยชน์เป็นเรื่องของประโยชน์วงเล็บเปิดที่นี่เดี๋ยวนี้วงเล็บปิดนะคะดวงดาวจะทำอะไรได้ และอีกอันหนึ่งเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวซึ่งกุลภักษ์นำมามัดรวมเพื่อประโยชน์สาธารณะนะคะเพื่อให้ชาวโซเชียลนุโซเชียลทุกท่านที่นี่เดี๋ยวนี้ตัดสินใจทำในสิ่งที่ใช่ ค่ะขอบพระคุณค่ะ